สวัสดีปีใหม่อีกทีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยเนาะแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับพบกันเช่นเคยนะไม่มีวันหยุดราชการเลยทีเดียวนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นวันพุธนะครับ ก็ ก้าวเข้ามาสู่วันทำงานวันที่สองแล้วเนาะ สำหรับ หลังเทศกาลปีใหม่กันนะครับก็หวังว่าจะเดินทางกลับมาสู่ชีวิตการทำงานอย่างปลอดภัยทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างๆแล้วก็อะไรก็แล้วแต่เนาะพี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ดีครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่ห้าครับเรามาสรุปแนวทางของวันที่สี่เนาะ เฮงปังกันบ้างไหมเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับ พอดีติดภารกิจนะพา ครอบครัวไป ไหว้พระที่ดอยสุเทพก็เลย ขับรถเดินทางนิดหนึ่งเนาะจากพะเยาไป เชียงใหม่ก็หลายกิโลอยู่ สองร้อยกว่ากิโลเนาะ แนวทางของวันที่สี่นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมาสอง สอง สาม ล่างมาเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดก็มาตัวตรงนะครับสองสามหลุดไปเนาะ เสียดาย ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษนะครับ บนมาแปด สี่ ห้านะครับ สี่ ห้าก็มาตัวตรงนะครับ ล่างมาเจ็ด เก้าเนี่ยเห็นไหมลอกการบ้านเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด แต่แอดเตือนเสมอนะให้ระวังคู่เด่นนะครับ นะให้เด่นเจ็ด เก้า นะ แอดเตือนเสมอเนาะเรื่องคู่เด่นเพราะว่าแอดจะจับเลข เลขคู่เด่นเลขคู่ที่มีแนวโน้มนั่นแหละมาวางเป็นเด่นให้เนาะ ก็มาเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดเนาะตรงๆเลยนะครับสำหรับ สูตร เลขเลขเด่นของแต่รอบนะครับ อ่ะก็ เฮงๆไปสองเด้งเนาะพิเศษ ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลหรือเรียกว่าฮานอยปกตินะครับ บนมาเบิ้ลหน้าเนาะสามสามศูนย์ล่างมาหกห้า แหมหกห้าไม่วางนะครับ อืม เฉียดจริงๆเลยหกห้าไม่วาง ก็หลุดไปเนาะสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์มาตัวตรงนะครับมาตัวตรงนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี ครับ บนมาหนึ่งเก้าสองนะครับล่างมาหกหก นะครับ หกหกก็มาตัวตรงๆครับ เก้าสอง มาตกกลับ สองเก้า เนาะ ครับ ฮานอย วี ไอ พี ก็สองเด้งครับบนล่างครับ ตึงๆไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี คนที่เฮงที่ปังนะครับคนที่โชคที่มาเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีเด้อนะครับยังไงก็ เฮงปังมากน้อยก็ ยังเฮงยังปังอยู่เนาะ มาลุ้น กันต่อครับ แนวทางของวันที่ห้านะครับ วันนี้มีลาวพัฒนานะครับหลังจากที่หยุดเทศกาลปีใหม่ไปเนาะในวันจันทร์ที่ผ่านมา ในรอบวันพุธวันนี้ก็มีลาวพัฒนาเข้ามาก็ให้ชุดเดิมครับอย่างที่เคยแจ้งไว้ ลาวพัฒนายังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับ คลาดเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี เราจะมีให้นะฮะอีกสี่ อีกชุดหนึ่งเนาะในในในกลุ่ม วี ไอ พี เราก็ดีนะครับไม่ว่าจะ ของลาวพัฒนานะครับ เลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็วางให้แล้วนะครับ เบิ้ลวางสามชุดนะครับเลขสูตรก็วางให้จับวินได้โดยสองตัวสามตัวที่ชอบนะครับ เด่นแต่ละรอบก็วางให้สายรูดสายเบิ้ลสายรูดสายวิ่งก็ลองดูนะครับจิบจับใช้พิจารณาดูนะครับ ก็ส่วนมากก็เข้าทุกวันแหละนะครับแต่ก็ไม่ครบทุกรอบเนาะก็เฮงปังกันไปอยู่ ส่วนตัวที่ชื่นชอบหรือตัวที่มีแนวโน้มนะครับ ที่มีโอกาสสูงสุดมีโอกาสสูงแหละที่จะเข้าที่จะมาในรอบต่างๆก็ติ๊กให้อะไรแล้วนะครับตัวที่ไม่ได้มาร์กไม่ได้ติ๊กก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะครับมาเหมือนกันครับโอกาสเท่ากันแต่เพียงแต่ว่าในความคิดเห็นของแอดมินเป็นอย่างนี้ แต่ส่วนความคิดเห็นของ เอฟ ซี จะเป็นยังไงก็สุดแล้วแต่ที่จะเห็นต่างได้แล้วก็เลือกต่างเนาะ ลาวก็วางให้ก่อนตามนี้นะครับจะได้หยิบจับไปใช้งานได้อย่างทันท่วงทีเนาะ ยังไงก็อย่าลืมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี อย่างยิ่งนะครับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น ทาง YouTube ทาง Facebook ก็ดีนะครับเนาะ ยังไงก็ขอฝาก Facebook พอพารวยไปด้วยเนาะยังไงก็ติดตามกันเข้ามา การเข้ากลุ่มก็ไม่ยากไม่ง่ายครับ เอ้ยก็ไม่ยากครับง่ายๆขออภัย นะทักแชทเข้ามาแอดเฟซและทักแชทมาบอกอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เนาะ มีหวยชุดนอกตารางให้ทุกวันนะครับเข้าทุกวันเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะถึงหวยรวยเงิน การงานมั่นคงชีวิตครอบครัวรุ่งเรืองรบอบอุ่นนะครับนอนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และปีต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ